เป็นระดับ CEO ทั้งทีการบอกรักของนายลิปดาหรือปีเตอร์คอปจากแอบรักออนไลน์จึงไม่ธรรมดาค่ะ เพราะหนุ่มลิปดาเขาถือโอกาสบอกรักพี่แอนเอ้ย นางสาวอวัสยาผ่านเวทีรับรางวัลที่แสนอลังการเสียเลย และแม้ว่างานนี้นายลิปดาจะแห้ว เพราะคนที่จงใจบอกรักไม่อยู่ฟัง แต่ก็ได้สาวคิมเบอร์รี่มาแก้หน้าเอาไว้ให้ ไม่เสียชื่อบอสใหญ่ของวงการโบรกเกอร์ ฉากใหญ่อย่างนี้ทองเอนเตอร์เทนเมนต์เลยขอจัดเต็ม จัดใหญ่ทั้งสถานที่อาหารการกิน รวมถึงเกณฑ์เอานักแสดงในเรื่อง มารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นหมากปริญ คิมเบอร์รี่ จิ๊บปกฉัตรเออนันต์ผัดไทย กุ๊บกิ๊บ ตั๊กบริบูรณ์ มาเป็นสีสันเฮฮาให้กับเรื่องแบบสุดๆ ยิ่งเห็นน้ำจิ้มรสแซ่บอย่างนี้ ก็ยิ่งอยากดูไวๆซะแล้วล่ะค่ะ
รางวัล Bachelor CEO ครับก็ ถือว่าในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ยิ่งใหญ่มาก
เป็นผู้บริหาร หนุ่ม
ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อย่างสูง
รุ่นใหม่กองเชียร์ใหญ่สุดเวอร์มากเลยอ่ะ
ครับ
<laughs> ไม่รู้เลยว่าผู้ชายเขาแบบให้เกียรติแล้วก็แบบให้ความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแอนก็หายแวบไปอะไรเงี้ยเขาก็หน้าแตก
ใช่ครับอุตส่าห์เปิดความในใจ
ใช่เปิดความในใจคิมก็เลยมาช่วยรักษาช่วยกู้หน้าให้อะไรเงี้ยค่ะจัดเต็มค่ะก็ด้วยความที่โรงแรมใหญ่เหลือเกินคือเราก็ต้องจัดให้มันเต็มเนอะ
คือ ไม่ใช่จัดเต็มครับจัดล้นครับ
จัดล้น